และแน่นอนนะคะสำหรับข้อความของคุณผู้ฟังเดี๋ยวเราทยอยทยอยกันนะคะแล้วก็น่าจะได้สุดอีกแค่สี่เพลงมากที่สุดเท่าที่จะไหวในช่วงเวลานี้นะคะห้าโมงเย็นกว่าๆกับวันที่แน่นอนค่ะฝนยังตก ฝนชอบตก แต่เราไม่ชอบฝนตกเวลานี้ เราไม่เห็นพ้องต้องกันกับฝนที่ตกเวลานี้สักเท่าไหร่โดยเฉพาะ ในวันนี้กับคนที่เพิ่งเจอเหตุมาเมื่อวานที่ติดไปสามชั่วโมงที่ส่งมาบอกอ้อมหรือห้าชั่วโมง รวมไปถึง คนที่จะต้องใช้เส้นทาง ผ่านสุขุมวิท ละแวกพวกหกสิบสี่อ่อนนุช กลัวจะติดแบ็คไปเพราะว่า เขายังขนย้ายไม่เรียบร้อยใช่ไหมคะแล้วต่อให้ย้ายได้ก็ต้องจัดการเรื่องฝาที่มันปิดอยู่ นั่นแปลว่า เอ่อ เขาก็เลยจะปิดขาเข้านะคะคุณผู้ฟังพอปิดขาเข้าถามว่าคนขาเข้าทำยังไงขาเข้าก็ไปใช้ฝั่งขาออกค่ะเพราะฉะนั้นเลนขาออกที่ปกติแน่นเป็นปกติ วันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันกำลังจะแน่นมากกว่าปกติเพราะว่าเลนจากสมมุติเคยสามมันอาจจะต้องเหลือสอง แบ่งเส้นทางกันนะคะเลี่ยงได้เลี่ยงมันเป็นเหตุสุดวิสัยที่อ้อมรู้ว่าอ้อมจะทำอะไรไม่ได้ที่จะบอกคุณผู้ฟังว่าทำยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่จะต้องฝ่าฟัน อย่างที่เราเคยคุยกันถ้าจะต้องติดสามจะอยู่ออฟฟิศดีกว่าแล้วค่อยไปตอนที่ซาหรือ เอาวะอยู่ไปก็เท่านั้นออกไปข้างนอกถ้าจะเลือกแบบนั้นดูแลตัวเองนะคะเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยเติมอาหารให้รองท้องให้ไหวให้ไม่รู้สึกโหยระหว่างทางดูแลตัวเองค่ะคุณผู้ฟังร่างกายของเรา ไม่มีใครรักเท่ากับตัวเราเองละพรุ่งนี้เจอกันนะคะตามเวลาปกติถ้าคุณกลับบ้านแล้วเหนื่อยก็รีบอาบน้ำแล้วก็ขอให้คุณพักผ่อนให้เต็มที่ตื่นมาอย่างน้อยให้สดชื่นก็แล้วกันสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ